สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดนะครับในส่วนของ เวอร์เนียร์คาลิเปอร์ ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตร หรือ หนึ่งส่วนห้าสิบ นะครับ วันนี้ผมก็จะพาอ่านในส่วนของ ระบบมิลลิเมตรนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าเวอร์เนียร์ หนึ่งส่วนห้าสิบ นะครับ หนึ่งส่วนห้าสิบ นั้นนะครับ หมายความว่าใน หนึ่ง มิลนะครับ จาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง มิลเนี่ย นะครับ จะถูกแบ่งออกเป็น ห้าสิบ ส่วนนะครับ ก็ตามเวอร์เนียร์สเกลด้านล่างนะครับ ส่วนละ ศูนย์จุด ศูนย์สอง มิลลิเมตรนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตรนะ จาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง นะครับ ศูนย์ ถึง หนึ่ง เนี่ย เลขหนึ่งเนี่ย จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ช่อง เอ้ย โทษทีนะครับ ห้า ช่องนะครับ ห้า ช่อง นะครับ ขีดละนะครับ ถ้าอ่านเป็นขีดก็คือขีดละ ศูนย์จุด ศูนย์สอง นะครับ มิลลิเมตร ตามที่ เวอร์เนียร์สเกลกำหนดมานะครับ นี้ขีดแรกนะครับ ถ้าอาจารย์ลองเลื่อนเวอร์เนียร์นะครับ มาที่ขีดที่หนึ่งตรงนะครับ ขีดแรกนะครับ ขีดแรกไม่ใช่เลขหนึ่งนะครับ ขีดเลขหนึ่งตรงก็จะประมาณนิดเดียวครับ ประมาณนิดเดียว นะครับ นิดเดียวนะครับ ขีดที่หนึ่งตรงเราจะอ่านค่าได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตรนะครับ ถ้าขีดที่สองตรงก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ขีดที่สามตรงก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก ขีดที่สี่ตรงก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์แปด นะครับ ขีดที่หนึ่งตรงนะครับ เช่นขีดที่หนึ่งตรงกับขีดตรงนี้ นะครับ ก็คืออ่านได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ อ่านเท่าไหร่ครับ สิบ นะครับ เลขสามตรงนะครับ เลขสามตรงก็คือ สิบจุดสาม นะครับ แต่ถ้าเลขสามแล้วขีดที่ ขีดที่สี่ตรงนะครับ ขีดที่สี่ตรงนะครับ ก็จะอ่านได้ค่าเท่ากับ สิบจุด สามแปด นะครับ สามแปด อันนี้ก็คือ ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสาม ขีดที่หนึ่งก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์สอง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์หก ศูนย์จุดศูนย์แปด แล้วก็ สี่ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือ ขีดล่างนะครับ หรือขีด เวอร์เนียร์สเกลจะมีค่านะครับ เท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์สอง มิลลิเมตรนะครับ แบ่งเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตร นะ ก็วิธีการอ่านไม่น่ายากนะครับ ก็จะประมาณนะครับนี้นะครับ เช่นนะครับ สมมุติว่า หนึ่ง นิ้วเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับ ก็ จะตั้งเวอร์เนียร์ได้ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ จุดสี่นะครับ จุดสี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ดูขีดนะครับ ยี่สิบห้า นะครับ กับอีกจุดสี่นะครับ โทษทีครับมันเลื่อน นะครับ จุดสี่ ก็ที่ขีดที่สี่ตรงนะครับ ถ้าขีดนี้นะครับ ตรงตรงเล็บ นิ้วชี้ชี้นี่นะครับ ถ้าขีดนี้ตรงก็เป็น ยี่สิบห้าจุดสี่สอง นะครับ ยี่สิบห้าจุดสี่สี่ นะครับ ยี่สิบห้าจุดสี่หก ยี่สิบห้าจุดสี่แปด ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ วิธีการอ่านอ่านแบบนี้ นะครับ ง่ายๆนิดเดียว นะครับ เนาะ ก็คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา วัดละเอียดระดับประกาศนียวิชาชีพชั้นสูงนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รหัสวิชา สองศูนย์หนึ่งศูนย์สอง สองศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ